ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ เปิดอาณาจักรพันล้านพิมรี่พาย เผยยอดขายเงินในบัญชี ปากพารวย สิบ วินาทีโกยได้ร้อยล้าน เผยอาณาจักรพันล้านพิมรี่พายเผยยอดเงินในบัญชี อยู่ได้สบายทั้งชาติ กำลังเป็นบุคคลที่หลายคนเฝ้าจับตามองสำหรับพิมรี่พายหรือนางสาวพิมลดาพร เบญจวัฒนพัฒน์เน็ตไอดอลแม่ค้ามือทองและยูทูบเบอร์ชื่อดังพิมรี่พายอายุ สามสิบ ปี ด้วยความขายเก่งขายทุกอย่างเธอสามารถมีตังค์ถึง หนึ่งร้อย ล้านได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปี ล่าสุดนั้นดูจากยอดขายและของตังที่เธอนำไปตอบแทนคนอื่นเชื่อว่าในขณะนี้มีตังหนึ่งร้อยกว่าล้านแล้วแน่นอน แน่นอนจ้า หรืออาจจะพันล้านก็เป็นไปได้ พิมรี่พายได้โพสต์คลิปผ่านทางช่อง YouTube อวดโกดัง หนึ่งพัน ล้านเป็นครั้งแรก พร้อมเล่าเรื่องราวในชีวิตกว่าจะเดินมาถึงจุดนี้ว่า ทำช่องมาสองปี ขายของมาสามปี ไม่เคยเปิดหลังบ้านเลย วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีที่จะเปิดให้ดู ซึ่งพิมรี่พายก็ยังเล่าต่อว่า ขายมาตั้งแต่สมัยเอาโทรศัพท์ตั้งเครื่องหนึ่ง แล้วแพ็คส่งมือเอง จนกระทั่งวันนี้เป็นพิมรี่พายขายทุกอย่างที่มีผู้ติดตาม หก ล้านคน ร้านพิมรี่พายขายทุกอย่างยอดการสั่งซื้อและโอนล่าสุดเลย หก ล้านชิ้น แต่เคยมีมากที่สุด สิบ ล้านชิ้น เดี๋ยวพาไปดูเบื้องหลัง แม่ค้าออนไลน์คนนี้เป็นอย่างไร พามาดูโกดังที่หนึ่ง น้ำปลาร้าที่มีของทั้งหมด สี่พัน พาเลท ส่งขายระดับประเทศ และส่งขายอีก สิบสาม ประเทศ หมุนเวียนที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านขึ้นไป โกดังที่สอง โกดังแม่บ้าน สามพัน พาเลท โกดังถ้วยชาม โกดังที่สี่ เครื่องใช้ไฟฟ้า สามพัน พาเลท โกดังที่ห้า ของใช้ภายในบ้าน โกดังที่หก โกดังสุดท้าย เก็บกล่องพัสดุของตัวเอง ซึ่งโกดังนี้เป็นโกดังที่เก็บกล่องกระดาษของเราเพราะหนึ่งไลฟ์ขายได้ทีเป็นล้านชิ้น เคยขายได้ สิบ ล้านชิ้น หก ล้านชิ้น เธอยังสร้างตำนาน การเปิดขายกล่องสุ่ม หนึ่งหมื่น บาทอีกครั้ง จำกัดจำนวน หนึ่งหมื่น กล่อง ผลปรากฏว่า สิบ วินาทีหลังให้สัญญาณ เอฟ สินค้า ค้าได้ออกไปหมด พอสรุปรวมยอดขายเฉพาะกล่องสุ่มล็อตนี้ ร้อยล้าน ซึ่งเป็นอะไรที่น่าตกใจมาก อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใด รอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ